เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของในคลิปเรียว ไอ จี กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามกันได้แบบเป็นง่ายกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ Google กันเนาะแล้วก็ให้มันพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามกันไปเนาะว่า เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามาหาพิมพ์กันไปได้แล้วแบบนี้เราจะได้เงาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะในเว็บไซต์เขาจะมีได้กดลงชื่อใช้งานกันสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะในส่วนที่หน้าต่างตรงนี้สำหรับใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยเนาะ อ่ะได้กดสมัครกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะมีได้กรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้แล้วก็มาตีที่ตรงหน้านี้เพื่อเป็นการยืนยันแล้วกดสมัครไปแบบนี้ง่ายดำเนินการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าในส่วนตรงหน้านี้สำหรับใครนะที่เป็นสมาชิกกันอยู่แล้วอยากจะลงชื่อใช้งานก็มากดลงชื่อใช้งานที่ตัวมันนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็พอเราได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะเขาจะเป็นหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตัวบ้านสองด้านไม่สองด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาทำการในส่วนตัวด้านนี้กันได้เนาะอ่ะหรือว่าใครนะที่ไม่มียอดในส่วนในส่วนตรงนี้เนาะและอยากที่ได้เติมเงินเพื่อมาใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ส่วนตรงด้านนี้ได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแค่ได้กดเลือกบริการที่คำว่าเติมเงินเนาะและหน้าต่างนั้นเติมเงินเขาได้เป็นหน้าต่างแบบนี้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเพียงได้กดเข้ามากันแล้วเขาจะมีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเติมเงินกันได้หากใช้ตลกสนใจช่องทางไหนก็เพียงแค่กดเข้าไปแล้วก็เลือกช่องทางในการเติมเงินแบบนี้เนาะเขาจะเป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะหรือว่าใครในส่วนตรงนี้ที่ได้เติมเงินอยู่ไปได้แล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วในส่วนของเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะและพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีเนาะเอามาลงหมวดหมู่บริการที่เราต้องการจะทำการทำได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยก็เลือกกันไปก่อนเลยนะที่หมวดหมู่เนาะอ่ะหมวดหมู่เขาจะมีหน้าตาแบบนี้กับเราได้เลือกเนาะเมื่อที่เราทำการในการเพิ่มยอดวิวคลิปเรียวก็จะอยู่แถวๆนี้เราเลื่อนหาดูเนาะก็อยู่ตรงนี้ให้กดกันไปอ่ะเลือกก็ได้ที่หมวดหมู่แบบนี้ทีนี้เลือกบริการ บริการก็นี่เป็นแบบนี้เราก็จะเลือกไปด้านนี้เลยแล้วกันเรากดลงไปเนาะอ่ะแล้วเลือกกันได้แล้วแบบนี้ทั้งหมดหมู่และบริการทีนี้ให้เราได้กดกลับมาเนาะอ่ะที่คลิปเรียวของ ไอ จี เราเนาะเราก็เป็นคลิปนี้เรากดเข้าลองลิงก์มา อ่าแล้วพอได้ลิงก์คลิปเรียว ไอ จี เราก็มาอันนี้ลิงก์มาวางอ่ะพอวางลิงก์ได้แล้วแบบนี้ให้ใส่จำนวนด้วยกันได้เพื่อไปได้เลยอ่ะแล้วพอได้ใส่ตรงนี้ก็จำนวนได้แบบนี้เราก็สั่งซื้อกันได้เลยเนาะ อ่ะและก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้ค่ะสั่งซื้อเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราให้ดูว่าได้เป็นแบบนี้เลยเนาะและแถมในการสั่งซื้อเนาะหากว่าสั่งซื้อกันไปแล้วเนาะสามารถที่จะกดเข้ามาดูได้ในส่วนประวัติการสั่งซื้อกันได้ด้วยเนาะอ่ะเป็นไงได้กดทำมากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาทำการดูกันได้เนาะอ่ะอย่างเราได้ทำการไปเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดวิวของคลิปเรียว ไอ จี เราที่เราได้ทำการทำไปเนาะเขาก็มีการแจ้งบอกสถานะในการทำดำเนินการของเขาอยู่ว่าเราดำเนินการอยู่เนาะที่ได้ลิงก์ช่วยเราด้วยเรากันไปก่อนได้เลยจะคู่เรื่องมาแจกเราเนาะหากว่าใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะอ่ะหรือว่าใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วดูยอดออเดอร์กันไปแล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็รอกันอยู่ในระหว่างนี้แล้วเกิดสนใจที่อะไรต้องหมวดหมู่หรือบริการอะไรเงี้ยมาการเสริมเพิ่มเติมในตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงนี้กันได้เนาะที่คำบริการทั้งหมด ถ้าเพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่บริการหน้าหมวดในส่วนหน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะเพียงแค่เราได้กดเข้ามากันแล้วที่บริการหน้าหมวดเนาะหน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้กับเราสามารถจะมาเลือกหมวดหมู่หรือตัวบริการหมวดหมู่อะไรกันได้ตั้งเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะหากเกิดสนใจที่จะทำรายการอันไหนหรืออยากจะทำรายการอะไรยังไงก็สามารถจะได้กดเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้เนาะหรือแค่อยากจะเข้ามาดูบริการค่าเวลาหรือว่าสนใจยังไงก็เข้ามากันได้เลยกับหน้าต่างของตรงนี้ อ่ะหรือว่าในส่วนตรงนี้ที่ตรงนี้สำหรับใครเนาะที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันแล้วเนาะในเว็บไซต์อ่ะคือมีปัญหาอะไรขัดข้องหรือว่ายังไงในตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงหน้านี้กันได้เนาะที่คำว่าตั๋วเพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของตั๋วนะก็เป็นพิมพ์หัวความความมาสองอย่างนี้กันไปเนาะพอเป็นยังเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้เนาะแล้วก็ให้เราได้กดส่งตั๋วกันไปเนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆเลยเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินหรือว่าใครที่อยากจะสอบถามปัญหาแอดมินก็สามารถที่จะแจ้งหรือสอบถามหาแอดมินก็ได้แบบง่ายๆได้เลยเนาะ อ่ะหรือว่าใครที่ได้ใช้งานกันไปไม่ได้มีปัญหาใดขัดข้องหรือว่ายังไงเลยในการใช้งานของตัวเว็บไซต์และได้ใช้งานไปแล้วเกิดสนใจที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามดู ให้สามารถที่จะมากดที่ตรงด้านนี้กันได้เนาะที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะเพียงได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนเนาะที่หน้าต่างตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้นะเนาะให้กับเราสามารถที่จะมาแล้วก็แนะนำเพื่อนกันได้เนาะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วมาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้กันไปเนาะเพื่อไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพียงเท่านี้ง่ายๆและเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะในส่วนด้านต่างที่ตรงนี้สำหรับใครเนาะที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลย อ่ะและเพื่อไม่เสียเวลากันด้วยจะลองจะกลับมาดูเนาะที่ยอดของเรากันดีกว่าเป็นไงบ้างเนาะอ่ะยอดวิวคลิปเรียวของเราก็ได้ของเดิมมีสิบสองเดี๋ยวก็ลองรีหน้าจอกันดูแล้วว่ากำลังเดิมการเพิ่มพูดนะว่าไงเนาะ อ่ะแล้วก็นี่เลยเนาะเราจะได้เริ่มการหนุนกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดวิวคลิปเรียว ไอ จี เราเขาก็ได้กำลังจะเพิ่มมาจนเกินจนจะเกินครึ่งนึงเป็นแบบนี้นะเนาะว่าจากสิบสองก็เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบเก้าแบบนี้แล้วเนาะเพียงเท่านี้ให้เราได้รอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะอย่างของเราก็ขึ้นมาเป็นเกินครึ่งนึงแล้วเนาะ อ่ะและแถมวิธีการในขั้นตอนในการทำก็ยังง่ายๆแบบนี้ด้วยเนาะใครได้ได้ดูกันไปแล้วเกิดสนใจหรืออยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการอะไรตามดูเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่เราแปะไว้ให้เพื่อที่สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามกันก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะเราแปะลิงก์เว็บไซต์ไปให้แล้วใครสนใจก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วก็เนาะสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วก็เกิดมีปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินกับในส่วนของตัวที่เราได้สอนไปได้เนาะ อ่ะแล้วก็ในคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะค่ะวันนี้พูดอะไรผิดไปแต่ทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือว่าใครได้ดูกันแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วก็ให้ไปก็ได้ขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะในคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่เป็นไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ